ตัดไวทนทานทุกงานเอาอยู่ เลื่อยยนต์ C สามห้าห้า เครื่องยนต์ สอง จังหวะ สาม แรงม้า ลูกสูบพิเศษ หกสิบสอง มิลนะครับ สตาร์ทง่าย ร้อนไม่ดับ ของดีต้องมีติดไว้นะครับ แนะนำเลยครับท่านครับ เลื่อยยนต์ C สามห้าห้า เครื่องยนต์ สอง จังหวะ สาม แรงม้าครับท่านครับ ใหม่ล่าสุดเลื่อยยนต์ C สามห้าห้า เตรียมพบกับเลื่อยยนต์นะครับ พลังแรงเหนือระดับนะครับที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานหนักทุกประเภทด้วยเครื่องยนต์ สอง จังหวะ ขนาด ห้าสิบห้า ซีซี พร้อมกำลังถึง สาม แรงม้า ช่วยให้งานตัดไม้ของคุณนะครับง่ายขึ้นเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงสุด มาดูจุดเด่นของสินค้ากันครับ ลูกสูบพิเศษ หกสิบสอง มิล แข็งแกร่งทนทานรับมือความร้อนสูงได้อย่างสบายๆนะครับ สตาร์ทง่ายร้อนไม่ดับ ช่วยให้การใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ มั่นใจในทุกสถานการณ์นะครับ มาพร้อมกับพลังการตัดอันทรงพลังนะครับ เหมาะสำหรับงานสวน งานเกษตรกรรม หรือการใช้งานทั่วไปนะครับ คุณภาพยอดเยี่ยมครับ การันตีความคุ้มค่า สินค้าได้รับการประกันจากซัพพลายเออร์นะครับ โดยตรงให้คุณมั่นใจทุกการใช้งานนะครับ เลื่อยยนต์ C สามห้าห้า แข็งแรงทนทานประสิทธิภาพเต็มร้อย ใครที่มองหาเลื่อยยนต์คู่ใจติดไวตัดเนียนไม่สะดุดต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของวันนี้เลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว